โล่งเลยเหรอ
เลย
ส่งเยอะไปเปล่า ไอ้น้ำยังอยู่เลยนะ เป็นไง อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ใช่
อยู่ไม่ใช่ไง
อืม
ใหญ่ด้วย
ว่าแล้วมันไม่ใช่นะ
ใหญ่โอ้โหใหญ่นะเห็นเลยอะ หางเป็นเมตรอะ ดูดิ ดูดิ น่าไปใกล้ๆเลย ล้างมาล้างมา อุ้ยจิบเบลเลอร์เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยปิวเลยไอ้สัตว์เลยเฮ้ยปลาดุกคาปากเลยเนี่ย
ว่าแล้ว
ดูเลย ปลาดุกคาปากอยู่เลย <laughs>
แม่ ฮะ
ไม่ค่อยโตเลย
ปลาดุกเต็มปากเลย
แม่งกดตรงตอนถึงผักอะ
ว่าแล้วมันแปลกๆวะ
เฮ้ยเก็บปลาดุกไว้ เออสาลายสวยไว้ตัวนี้